สาวนวลนี่เป็นคันพ่อแม่พี่น้อง เนาะ เป็นคันพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็เวลาเฮาเกานี่มันสิเป็นคองไปเลยพ่อแม่พี่น้อง นี่จนออกแดงเนาะ เป็นคองขี้ กราบสวัสดีและสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสู่ผู้สู่คน ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวนวลอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บ่ว่าพี่น้องฝั่งลาว ฝั่งไทย หรือว่าต่างประเทศ สาวนวลขอกราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ โดยมาพบมาพ้อสาวนวลมื้อนี้พ่อแม่พี่น้อง สาวนวลก็อยู่เฮือนพ่อแม่พี่น้อง บ่ได้ออกจากเฮือน 2 มื้อแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะ โดยก็คือทางสาวนวลเนาะ มีอาการแบบคันตามตนโตพ่อแม่พี่น้อง ก็ประมาณอยู่อาทิตย์ อาทิตย์กว่าๆ พ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็แบบโคตรลำบากเลยล่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แต่ว่าก็หลายผู้หลายคนก็ว่าเคยเป็นเนาะ แต่สำหรับสาวนวลก็ว่า เพิ่นก็ว่า ถามหมู่ถามคู่ก็ว่าเป็นเหมือน หรือว่าเป็นภูมิแพ้ประมาณนี้แหละพ่อแม่พี่น้อง อาจสิแม่นพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าสาวนวลน่ะแพ้ขี้ฝุ่นเนาะพ่อแม่พี่น้อง นี่ตามลำคอลำคอนี่สาวนวลนี่เกาตลอดพ่อแม่พี่น้อง จนว่าโปก โปกแฮงจนออกฮ้อนพ่อแม่พี่น้อง ก็ยังบ่สามารถแบบหยุดคันได้หั้นนะพ่อแม่พี่น้องเนาะ คันแล้วก็ออกฮ้อนพ่อแม่พี่น้อง เกาหลายก็เฮาอาบน้ำก็แสบพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็แบบนุ่งส้งหรือว่านุ่งเสื้อนี่พ่อแม่พี่น้อง สาวนวลนี่ประมาณอยู่แดดแก่ <coughs> 10 โมงหรือ 11 โมงพ่อแม่พี่น้อง แดดแก่ออกฮ้อนๆ เนาะ มันก็สิออกคันพ่อแม่พี่น้อง ทรมานพ่อแม่พี่น้องเนาะ เฮ็ดหยังก็ยากพ่อแม่พี่น้องเอ้ย คันตามเนื้อตามโต แล้วก็ขออนุญาตเนาะพ่อแม่พี่น้อง อันฮาวท้องเฮานี่เนาะ ฮาวท้องน้อยพ่อแม่พี่น้องเนาะ คันทรมานพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สาวนวลก็บ่เลยบ่ได้ไปทางใดพ่อแม่พี่น้อง อีกอย่างก็รถสาวนวลก็เพพ่อแม่พี่น้อง ซ่อมแล้วซ่อมอีก ซ่อมจนว่าเบิดเงินพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็เลยหยุดซะก่อนเนาะ บ่ต้องซ่อมมัน ถิ่มไว้หั่นล่ะ ถ้าได้เงินจั่งค่อยซ่อมพ่อแม่พี่น้อง ก็บ่ฮู้ว่ามื้อนี้ก็สิได้ไปหรือบ่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ถ้าว่าเพิ่นติดได้พอไปได้ก็สาวนวลก็สิไปแถวใกล้นี่แหละพ่อแม่พี่น้อง บ่สามารถไปไกลคือสาวนวลว่าหั้นแหละ ย้านรถตายและบ่สามารถแบบ เฮาก็เอารถเอาลางมายากเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ นี่สาวนวลนี่เป็นคันพ่อแม่พี่น้อง นี่เนาะ เป็นคันพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็เวลาเฮาเกานี่มันสิเป็นคองไปเลยพ่อแม่พี่น้อง นี่จนออกแดงเนาะ เป็นคองขี้ไปเลยพ่อแม่พี่น้อง ตามเนื้อตามโตเนาะ โดยก็แบบคันไปตามผิวหนังอ่อนๆ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดย ก็มื้อนี้ก็อยู่เฮือนพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็ซื้อยามาแล้วพ่อแม่พี่น้อง ก็สาวนวลก็บ่ได้ไปเช็คกวดเลือดเนาะ ก็แบบเข้าไปหาสุขศาลาแบบหมอแพทย์หมอน้อยพ่อแม่พี่น้องเนาะ นี่พ่อแม่พี่น้อง สาวนวลก็ซื้อยามาเนาะ สองแผงพ่อแม่พี่น้อง มันเป็นยา เพิ่นว่าหยังนะ แก้แพ้ประมาณนี้แหละพ่อแม่พี่น้อง นี่แก้แพ้เนาะ สาวนวลก็เลยหยุด มื้อวานนี้ก็หยุดเบิดมื้อพ่อแม่พี่น้อง อนามัยนำเฮือนนำซานเนาะ แต่ว่าสาวนวลก็บ่ได้ถ่ายคลิปลงคลิปดอกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็เอาที่อยู่ที่นอนมาซักมาหยังเนาะ สาวนวลก็คิดว่าตัวเองนี่แพ้ขี้ฝุ่นพ่อแม่พี่น้อง สาวนวลนี่แพ้ขี้ฝุ่นแต่ใดมาแล้วพ่อแม่พี่น้อง ตั้งแต่อายุยังน้อยก็แพ้ขี้ฝุ่นเนาะ เวลาเฮาเข้าไปหาขี้ฝุ่นขี้เฟือยนี่ สิจามปิจามแปด แล้วก็คันคายตามเนื้อตามตัวพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็เลยมื้อวานนี้ก็อนามัยเฮือนแหน่พ่อแม่พี่น้องเนาะ คือว่าแหละ ไปแต่ละมื้อมันก็บ่มีเวลาสิอนามัยพ่อแม่พี่น้อง ก็เวลามาได้ก็ค่ายค่ำลงแลงเนาะ แล้วก็เมื่อยพ่อแม่พี่น้อง อิดเหนื่อยก็อาบน้ำอาบในแล้วก็นอนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดย แต่ก็ทางแพทย์ทางหมอเพิ่นว่าเนาะ เพิ่นก็เตือนสาวนวลว่า ถ้าว่ากินยานี่ลงไปพ่อแม่พี่น้องนี่ 2 เม็ดเนาะ 2 เม็ด แต่ก็มันสิทำให้เฮาน่ะง่วงนอนพ่อแม่พี่น้อง บ่สามารถไปไกลได้เพิ่นว่าเนาะ บางทีย้านรถพารถล้มเลยพี่น้อง กินแล้วมันก็สิง่วงนอนเพิ่นว่าเนาะ ถ้าว่ากินยานี้แล้วบ่ต้องให้สาวนวลไปทางใดเพิ่นว่าเนาะ พ่อแม่พี่น้อง ให้พักผ่อนอยู่เฮือนเพิ่นว่าเนาะ แต่สาวนวลก็บ่ได้กินเลยนี่ เอามาแล้วก็บ่ได้กินพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าสาวนวลก็เพิ่งหยุดเนาะ เพิ่งเอามานี่ก็ มามื้อนี้ก็ว่าสิออกข้างนอกก็สิบ่ได้กินอีกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ถ้าว่าบ่ไปก็เฮ็ดจั่งใดเนาะ หน้าที่การงานของเฮาพ่อแม่พี่น้อง ถ้าว่าเฮาบ่เฮ็ดบ่ทำมันก็บ่ได้เนาะ ถ้าว่าทำไปแล้วมันก็สิเห็นผลงานเฮาแน่เนาะพ่อแม่พี่น้อง หลายผู้หลายคนก็อาจสิฮู้เนาะ เกี่ยวกับทำช่องหรือว่าเฮ็ดยูทูบเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ถ้าเฮาบ่มีคลิปลงมันก็บ่มีความหมายหยังเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็คือหลายผู้หลายคนแหละเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็เพิ่นก็เคยเข้ามาทักถามเม้นมาหาสาวนวลอยู่เนาะพ่อแม่พี่น้อง แต่นานแล้วพ่อแม่พี่น้อง สาวนวลก็เพิ่งจะออกมาเว้าให้พี่น้อง FC ได้ฟังเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็คือทีแรกเนาะ มันเป็นช่องสำรองของสาวนวลเนาะ บ่แม่นช่องสาวนวลชวนชื่นนี่เนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็เลยว่า สาวนวลน่ะใส่สาวนวลสายบุญ สายบุญเนาะ สาวนวลก็เว้าผิดเว้าถูกพี่น้อง สาวนวลสายบุญพ่อแม่พี่น้องเนาะ เพิ่นก็เลยว่า ถ้าว่าเป็นสายบุญแท้ คือบ่เห็นช่วยเหลือคนอื่น ว่าจั่งซั้นเนาะพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นตอบมาเนาะ เพิ่นถามสาวนวล โดยแม่นความเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเนาะ มันก็บ่เหมาะสมที่ว่าเฮาตั้งชื่อใส่ว่าสายบุญพ่อแม่พี่น้อง แต่ว่าบ่มีกรณีสิช่วยเหลือคนเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็เลยมาเปลี่ยนชื่อสาวนวลสายลุยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ลุยอย่างเดียวพ่อแม่พี่น้อง สิไผสิว่าแนวใดเฮาก็ต้องหมดต้องสู้อย่างเดียวเนาะ เพราะว่าอาชีพเฮาเฮ็ดเกี่ยวกับอันช่องหรือว่าสายบุญแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง สิมีการช่วยเหลือบ่ บ่มีการช่วยเหลือบ่ สาวนวลก็ต้องเฮ็ดไปเรื่อยๆ พ่อแม่พี่น้องเนาะ อันนี้ก็บ่แม่นว่าสาวนวลสิสามารถช่วยเพิ่นได้ทุกสิ่งทุกอย่างเนาะพ่อแม่พี่น้อง สาวนวลก็บ่ได้ร่ำได้รวยพ่อแม่พี่น้อง ก็พออยู่พอกินในครอบในครัวเนาะ ถ้าว่าถามสาวนวลก็ สาวนวลก็ขาดเขินอยู่บ่ ก็ขาดเขินเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็หลายสิ่งหลายอย่างเนาะ โดย อยากได้รถจักรคันใหม่ก็ยังบ่ได้พ่อแม่พี่น้องเนาะ สาวนวลก็เว้าความจริงเนาะ ก็คืออยากได้อยู่พ่อแม่พี่น้อง ก็คือแบบสะดวกสบายแบบไปมาของเฮาหั้นแหละเนาะ สมมุติตายนำถอกนำทางกลางค่ำกลางคืน ก็บ่สามารถไปได้มาได้เนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็สิลำบากพอสมควรเนาะ ก็เลยคุมื้อนี้พ่อแม่พี่น้องก็เลยตัดสินใจแบบบ่ได้เดินทางไกลพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็ไปแถวใกล้นี่ล่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ถ่ายคลิปก็ลำไปลำมาเนาะ หลายผู้หลายคนก็อาจสิบ่มักหรือว่าบ่ชอบพ่อแม่พี่น้อง บ่มักที่ว่าสาวนวลก็ถ่ายแต่คลิปเก่าให้เบิ่งหั้นล่ะเนาะ โดยสาวนวลก็ต้องขอโทษขออภัยนำ FC หลายๆ พ่อแม่พี่น้องเนาะ ผู้ใดเพิ่นเข้ามาเป็นกำลังใจก็ฮักแพงเบิ่งแยงสาวนวลก็ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงเนาะพ่อแม่พี่น้อง ความเจ็บก็อย่าให้ได้ ความไข้ก็อย่าให้มี ก็อย่าลืมเข้ามาติดตามและก็กดแชร์กดไลค์ให้สาวนวลเด้อพ่อแม่พี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจเนาะ โดยถ้าว่าบ่ชื่นบ่ชอบก็เนาะ เปิดคลิปปะไว้ก็ได้เด้อพ่อแม่พี่น้อง ก็บ่ข้ามโฆษณาของสาวนวลเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ถ้าว่าชื่นชอบหรือว่าฮักแพงกันเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ โดยก็มีแม่ท่านหนึ่งเนาะพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นก็เคยเว้าอยู่ให้สาวนวลฟังเนาะ ก็เพิ่นว่าช่วงนี้เนาะพ่อแม่พี่น้อง คลิปสาวนวลตกแฮง เพิ่นว่า แม่นพ่อแม่พี่น้องเนาะ อีกอย่างก็ท้อแท้ ท้อแท้ก็แม่นพ่อแม่พี่น้อง แต่ว่าเฮาก็ต้องสู้เนาะ ได้บ่ได้เฮาต้องสู้พ่อแม่พี่น้อง หน้าที่เฮาทำช่องออกมาแล้ว ดีบ่ดีเฮาก็บ่ฮู้เนาะ ถือว่าเฮาก็ทำด้วยความสามารถของเฮาเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ โดย ก็เพิ่นว่าทางแม่ก็เบิ่งให้อยู่ เพิ่นว่าเนาะพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นก็ทักคุยมา คุยมาหลิ้นนำสาวนวลแหละพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นก็ว่า แม่เห็นคลิปลูกตกแฮง เพิ่นว่าเนาะ บางทีเพิ่นก็ไปอาบน้ำบ่ ทำกับข้าวกับน้ำบ่ เพิ่นว่า ไปเฮ็ดเวียกอิหยังต่างๆ เพิ่นก็สิเปิดคลิปสาวนวลปะไว้ เพิ่นว่าเนาะ สิเป็นแบบใดแบบใดแม่ก็บ่ฮู้ดอก เพิ่นว่า เพราะว่าทางเพิ่นก็เฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน พ่อแม่พี่น้อง ก็บ่ติเพิ่นเนาะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ โดย ก็อีกอย่างก็คือว่าบ่ฮู้ว่ามันเป็นแบบใดแบบใดประมาณนี้แหละ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดย ก็ว่าเปิดไว้ แล้วก็เวลามันคลิปสาวนวลสุดแล้วเนาะ เพิ่นก็สิมาเปิดไว้อีก พ่อแม่พี่น้อง ลำไปลำมาเนาะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณทางเพิ่นเด้อ พ่อแม่พี่น้องที่เบิ่งแยงและก็ฮักแพงสาวนวลเนาะ ขอให้เพิ่นจงมีแต่ความสุขความเจริญเนาะ พ่อแม่พี่น้อง ที่เพิ่นกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตาม แล้วก็เบิ่งคลิปสาวนวลตลอดเนาะ พ่อแม่พี่น้อง ขอให้เพิ่นมีแต่ความสุขความเจริญในครอบในครัว พ่อแม่พี่น้อง ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้เพิ่นได้สมความปรารถนาเนาะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็สาธุ สาวนวลก็ให้เพิ่นสุขภาพร่างกายแข็งแรง แข็งแรง พ่อแม่พี่น้อง เบิ่งแยงลูกหลานต่อไปอีกเนาะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ โดย ก็คุมื้อนี้คือสาวนวลเว้าหั้นแหละ พ่อแม่พี่น้อง ก็เป็นภูมิแพ้หรือว่าจั่งใดก็บ่ฮู้ พ่อแม่พี่น้อง ก็ยังบ่ได้ไปหาหมอหาหมอเนาะ ยังบ่ได้ไปกวดเลือดกวดยาง บางทีก็คันไปเรื่อยๆ พ่อแม่พี่น้อง ขออนุญาตเนาะ ตามแข้งตามขา พ่อแม่พี่น้อง สาวนวลก็บ่ถ่ายให้เบิ่งเด้อ พ่อแม่พี่น้อง <laughs> ตามแข้งตามขา พ่อแม่พี่น้อง แบบผิวหนังเฮานี่แหละเนาะ โดย ก็ว่าสิลองเบิ่งอยู่ยาก็เนาะ สิกินก็ย้านแบบนอนหั้นนะ พ่อแม่พี่น้อง เพราะว่ามื้อวานนี้สาวนวลก็บ่มีคลิปลงเลยเนาะ ก็บ่ได้ไปทางใด พ่อแม่พี่น้องเอ้ย รถก็ตาย เงินก็เบิด พ่อแม่พี่น้อง เมื่อยซ่อมแล้วเนาะ ก็เลยว่า อ่ะ ถิ่มไว้หั่นล่ะ ถ้ามีเงินจั่งสิซ่อม พ่อแม่พี่น้อง บางทีมื้อนี้ก็สิขอขี่รถคนแถวนี้ล่ะ พ่อแม่พี่น้อง หมู่คู่แหละเนาะ เทื่อเพิ่นไปแบบไปถ่ายคลิปถ่ายงานทางใดก็สิซ้อนก้นรถเพิ่นไป พ่อแม่พี่น้องเอ้ย สาวนวลก็อยากได้อยู่เนาะ แต่ว่ามูลค่ามันก็แพงพอสมควร แต่ว่ารถจักรก็พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ถ้าว่าเว็บไทยก็ตกอยู่ 40,000 50,000 กว่าพุ้นล่ะเนาะ พ่อแม่พี่น้อง ก็แพงพอสมควร ถ้าใจสาวนวลก็ถ้าว่าเก็บเงินได้ก็สิซื้อเว็บไทย พ่อแม่พี่น้อง ไปไสมาไสก็สิสะดวกสบายแหน่หน่อยหนึ่งเนาะ พ่อแม่พี่น้อง ถ้าว่าบ่ได้อีหลีก็จำเป็นก็เว็บจีนก็เอาเนาะ พ่อแม่พี่น้อง ตกอยู่ 20,000 กว่าเนาะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ 20,000 กว่าบาท พ่อแม่พี่น้องเอ้ย แต่สาวนวลก็ยังบ่สามารถเก็บเงินซื้อได้เนาะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ สาวนวลก็เว้าความจริงเนาะ พ่อแม่พี่น้อง แต่ว่าหลายผู้หลายคนสิถามสาวนวลเข้ามาบ่จั่งใดก็คอมเมนต์ทักทายเข้ามาได้เนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็คือสาวนวลนี่ตั้งช่อง YouTube นี่ก็ได้ปีกว่าๆ แล้วพ่อแม่พี่น้อง ก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณทางผู้ติดตาม 12,000 กว่าคนเนาะพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามสาวนวลเนาะ ถ้าบ่มี FC หรือว่าพ่อแม่พี่น้องติดตามก็คงสิบ่ฮอด 12,000 กว่าคนติดตามเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณทางเพิ่นหลายๆ พ่อแม่พี่น้องเนาะ โดยขอให้เพิ่นจงมีแต่ความสุขความเจริญเด้อ ทาง 102,000 กว่าคนเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ โดยสาวนวลก็ดีใจเนาะ ภูมิใจที่ตัวเองเฮ็ดได้ขนาดนี้พ่อแม่พี่น้อง ก็อดทนมาจนว่าฮอดปีหนึ่งปีกว่าเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ แต่ว่าถึงแม้มันก็สิเหน็ดเมื่อยหรือว่าแสนลำบาก หรือว่าสู้ทนก็จนฮอดปีหนึ่งปีกว่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็คือว่าภาคภูมิใจที่เฮาเฮ็ดมาเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็ถือว่าสิ่งเฮามักหั้นล่ะพ่อแม่พี่น้องเนาะ อีกอย่างก็คือว่าเฮาก็อยากเสริมรายได้เข้ามาในครอบในครัว พอได้ใช้ได้จ่ายพ่อแม่พี่น้อง ก็คือว่าบ่ได้ฮั่งได้มีดอกเนาะ ก็พอมีอยู่มีกินเนาะ สาวนวลก็เว้าตามตรงเนาะ ถ้าว่าเป็นเงินเดือนช่อง YouTube บ่ เป็นช่องตัวเองบ่เนาะพ่อแม่พี่น้อง สาวนวลก็สิแนะนำพ่อแม่พี่น้อง FC ได้ฮู้ได้ทราบเลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็สาวนวลไปแต่ละมื้อถึงเดือนมาก็บ่คุ้มค่าดอกพ่อแม่พี่น้อง ก็ใช้จ่ายหลายกว่าเงินที่ตัวเองได้มาเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ 2 เดือนจั่งได้เงิน ฮับเงินเทื่อหนึ่งพ่อแม่พี่น้อง บ่แม่นว่าสาวนวลเว้าขี้ตั๋วหรือว่าหลอกลวงเนาะพ่อแม่พี่น้อง สาวนวลเว้าความจริงที่สาวนวลเนาะ ก็บางผู้บางคนก็ตั้งแต่หมู่คู่ก็ได้คู่เดือน ก็คือว่ายอดวิวเพิ่นขึ้นเนาะ คนก็ดูหลายพ่อแม่พี่น้องเนาะ เพิ่นอาจสิได้หลายเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ส่วนสาวนวลนี่ก็หลักร้อยหรือว่าหลักพันน้อยนักสิได้เนาะพ่อแม่พี่น้อง ช่วงนี้ก็วิวตกแฮงแฮงพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็ท้อแท้ในสิ่งตัวเองเฮ็ด ก็คือว่าแหละพ่อแม่พี่น้อง สิหย่าหรือว่าสิถอย เฮาก็สู้มาได้ขนาดนี้แล้วเนาะ จั่งใดก็สาวนวลก็สิบืนต่อพ่อแม่พี่น้องเนาะ บ่ถิ่มบ่ปะละเลยเนาะ ถ้าว่าสิ่งที่สาวนวลเฮ็ดนี้เนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็คือว่าเฮามัก เฮาจั่งเฮ็ดได้ ถ้าเฮาบ่มักก็บ่สามารถแบบไปเว้าไปหยังก็ได้ บ่ได้เลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็คือสิหงุดหงิด หรือว่าเว้าง่ายๆ ก็คือเฮาบ่มักในการกระทำนี้ หรือว่ามีคนบังคับเฮาจั่งซั้นนะเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ โดยอันนี้ก็คือว่าจิตใจเฮามักเองพ่อแม่พี่น้อง เฮาจะสามารถเฮ็ดได้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ โดยก็แต่ละเทื่อก็เนาะ ที่เฮาทำคลิปลงไปเนาะพ่อแม่พี่น้อง สิเป็นคนทุกข์คนยากบ่ หรือว่าถ่ายทั่วไปเนาะ สาวนวลก็บางทีก็มีการช่วยเหลือ บางทีก็บ่มีการช่วยเหลือเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็คือว่า สาวนวลก็บ่สามารถแบบสิช่วยเพิ่นได้เนาะ ก็เป็นน้ำมุกน้ำใจนิดๆหน่อยๆ เพราะเฮาก็บ่สามารถแบบยื่นมือช่วยเพิ่นได้เนาะ สุดความสามารถหรือว่าตั้งใจหรือว่าจิตใจของเฮานี่ เฮาก็อยากช่วยเพิ่นใจอยากขาดแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะ โดยที่เฮาถ่ายทำไปก็บ่มีการช่วยเหลือ ก็น้อยมกน้อยใจ เสียใจพ่อแม่พี่น้อง เสียใจ เพราะว่าเฮาหวังว่าอยากช่วยเหลือครอบครัวที่เฮาไปถ่ายคลิปหรืออัดคลิปลงไปหั้นแหละเนาะ แต่ละเทื่อก็สาวนวลก็บ่แม่นว่าสาวนวลเองเป็นคนช่วยเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็หลายผู้หลายคนก็อาจสิบ่เข้าใจ ก็เป็นทางผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเนาะ ผู้ใจบุญใจศรัทธาเพิ่นอยากช่วยอุดหนุนเข้ามา ช่วยคนทุกข์คนยากเนาะ ให้สาวนวลนี่เป็นสะพานบุญให้ทางเพิ่นพ่อแม่พี่น้อง แต่ละเทื่อก็สาวนวลก็บ่ได้ว่าของสาวนวลเป็นคนช่วยเพิ่นเนาะ ก็คือว่าแต่ละคลิปเนาะ แต่ละคนสายบุญนี่สิกล่าวถึงผู้ใหญ่ใจดี ผู้ใหญ่ใจบุญเนาะ ขอขอบคุณทางผู้ใหญ่ใจบุญใจดีประมาณนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เพราะว่าเพิ่นนำทางเฮา และก็ช่วยหน้าคลิป หรือว่าช่วยคนจนเนาะพ่อแม่พี่น้อง เฮาก็เป็นสะพานบุญ นำเงินที่จากผู้ใหญ่เพิ่น แล้วก็ไปให้คนทุกข์ยาก หรือว่าสิ่งของเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ โดยก็ประมาณนี้ละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็จั่งใดก็สาวนวลก็สู้พ่อแม่พี่น้อง ก็สิสู้จนว่า เว้าง่ายๆก็สิ้นลมหายใจ หรือว่าไปบ่ได้ ไปบ่เป็นพู้นละเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ จั่งใดสาวนวลก็สิสู้ต่อพ่อแม่พี่น้องเนาะ โดยก็มื้อนี้ก็บ่ฮู้ว่าสิได้ไปข้างนอกหรือบ่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย รถรามันก็แบบคือสาวนวลว่าแหละ บ่สมบูรณ์ แต่ว่าเฮามีแหน่จักก้อนหนึ่งก็พอได้ซื้อรถซื้อราง พอได้ขี่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็คือแต่ละเดือนนี่ เดือนสองเดือนสาวนวลได้นี่ก็บ่ได้หลายพ่อแม่พี่น้องเนาะ สมมุติล้านหนึ่งล้านปลายต่อเดือนนี่ก็บ่สามารถแบบใช้จ่าย หรือว่าเก็บออมได้เนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็พอได้แต่ไปแต่ละมื้อ หรือว่าค่าน้ำมันรถ ค่ากินค่าอยู่ ใช้จ่ายแต่ละมื้อเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็สิประมาณนี้ล่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็บ่คุ้มค่าปานใดดอกเนาะ แต่ว่าเฮาใช้จ่ายแต่ละเดือนนี่ มูลค่าระดับ 2-3 ล้านกีบบ่อยู่เลยพ่อแม่พี่น้องเนาะ แต่ไล่มาก็บ่คุ้มค่า แต่ว่าภูมิใจที่สิ่งที่เฮาทำและก็สำเร็จ หน้าที่การงานของเฮาสิบ่ดอดื้นปานใด แต่ว่ามุ่งหมายที่ใจตั้งไว้ว่าสิ่งที่เฮามัก แล้วก็ทำไปเรื่อยๆเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ โดยก็จั่งใดก็สาวนวลก็ต้องขอกำลังใจทาง FC พ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คน เป็นกำลังใจทางสาวนวลนี่เด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ โดยจั่งใดก็สาวนวลก็สิสู้ต่อพ่อแม่พี่น้องเนาะ สิอดสิทนหรือว่าสู้ไปเรื่อยๆเนาะ ต้องมีจักมื้อ ต้องมีจักวันที่เป็นของเฮา หรือว่าต้องดีขึ้น หรือว่ามี จั่งใดเนาะ ก็ดีขึ้นไปเรื่อยๆ หั้นล่ะพ่อแม่พี่น้อง สาวนวลก็หวังว่าจั่งซั้นเนาะ โดยก็ขอขอบบุญขอบคุณ FC ทุกๆ ท่านที่เข้ามาติดตามแล้วก็รับชม แล้วก็ขอขอบบุญขอบคุณทางผู้ใหญ่ใจดีที่เพิ่นช่วยสนับสนุนตั้งแต่ทีแรกคลิปก็ถือว่าบ่สม่ำเสมอ แต่เพิ่นก็ยื่นมือเข้ามาช่วยเฮา เฮาก็มีหน้ามีตาจนฮอดปัจจุบันนี้เนาะพ่อแม่พี่น้อง ถ้าเพิ่นบ่ช่วยเฮา ทางเฮาก็บ่สามารถแบบสิช่วยเหลือคนจนได้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ โดยก็ขอขอบบุญขอบคุณทางทุกๆ ท่านที่เข้ามาติดตามและก็รับชม ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง แข็งแรงเนาะพ่อแม่พี่น้อง อยู่อายุมั่นขวัญยืนเนาะ ตลอดไปพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดยจั่งใดก็อย่าลืมเข้ามาติดตามและก็กดแชร์กดไลค์ และก็บ่ข้ามโฆษณาของสาวนวลเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ โดย และสำหรับคลิปนี้สาวนวลก็สิได้อำลาพาจาก หรือว่าทุกๆ คนไปก่อน ไว้พบไว้พ้อสาวนวลคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี